สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน อยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย สบายดียามเที่ยงพี่น้อง กำลังสิเที่ยงจ้า มื้อนี้เฮาก็ออกมานา ออกมาเบิ่งนา เพราะว่าฝนมันตกหลาย ตกตลอด เมื่อกี้ก็แดดออกหน่อยหนึ่ง ว่ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันออกมาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน เบิ่งน้ำไฮ่น้ำนาพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนอนเว็น พากันออกมาเบิ่งสวนก็เลยมาหักหมากข้าวโพดพี่น้อง อะ เอ้ย หักดีๆ มันสิบาดมือ
สบายดี
สบายดีป้าลุงก่อนอะ จากเอาหมากข้าวโพดนะ ข้าวโพดน้อยนะ
บายป้าลุง
เอาไปเด้อละ
บายป้าลุง
น้องมาออกนามาหาหักหมากข้าวโพดจ้า ใส่ในมันถี่อยู่ โพดขับได้นี่นะ
งาม
งามอยู่บ่ โอ้ย พอได้กินอยู่พี่น้อง
เปิดแล้วบ่
แซ่ว่าฝั่งนั้นมันก็แก่เบิดแต่ว่า
เออ เอาฝั่งนั้นแหละ
ตัดต้นออกไปเฮ็ดหยัง
ให้งัว
สิฮุบเมือซั่นบ่ เอาป่าเจ้าของมีงัว พี่น้องเอ้ย มาหักข้าวโพดไปต้มพี่น้อง นี่
โพดปะ ก็งาม
ข้าวโพดขาว
แกะอีนาแหละ
จะไปแกะหยังมาต้มจะแกะ แกะหมากเดียวก็พอแกะพี่น้องเบิ่งนะ หมากข้าวโพดม่วงบ่แก่บ่ซะ
ยัง
บ่แก่จักต้น
ยัง หมากสะลอยมันก็คือน้อย
อะ
หมากสะลอยนะ
ไปใส่มันสิมีหมากสะลอย มีแต่หมากข้าวโพดม่วง
แม่เงิน
กันมาเก็บข้าวโพดพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงไฮ่เถียงนานี่แหละจ้า
แม่เอาเงิน
เอารถแล้วไปซื้อ
เออ เอาเงิน
เอา
เออ เอาไปเมียน
ไปซื้อบ่เงิน 2 บาทก็ได้ เอาตา
บ่เอา
ซื้อผักคะน้า 2 บาทเลย
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย อยู่สวน สวนก็แก่เบิดแล้ว ข้าวโพดก็งามจนล้ม งามโพดงามโพ งามจนล้ม แต่โพดเหลืองมันแก่
อย่าแกะมันยังวะ
สังบ่สุกบ่วะ ว่าสิไปส่อนกุ้งมาก้อยพี่น้องเอ้ย จะเหยียบบักแตงได้ลูก ใส่บ้างได้เลิก
มองเฮาแล้ว
ปะ ใส่บักโมน่ะมีบ่ล่ะ เจ้าก็มาเบิกติ ไก่ตอดบักโมเบิดเลยแม่ แต่บักแตงจริงเป็นกะบ่ยังคือเก่าและ ไก่หลายเนี่ยสิตอด แตงจริงกำลังออกดอก หาเก็บบักแตงกวานำเนี่ย
แม่ หักแม่บักลีนี่นะ
โอ้ มันบ่อันนั้น
มันตั้งกระจอกให้มัน
ใส่บักโมนะ
ตั้งกระจอกไว้
เป็นมันก็หล่นเบิด มันแฉะ บ่มักแฉะ ไก่ตอดอีก
ตั้งกระจอกไว้มันคือเก่าแล้ว มันก็หลุดเก่า
เก็บเอาโลดหน่วยใหญ่อะ
ไม่ใช่หน่วยน้อย น่าหน่วยใหญ่นี่นะ
เออ เอาไว้ อย่าจับมัน มันสิเน่า บ่ได้กินดอก สี่ห้าหน่วยก็เน่าถิ่มเบิดเลย
ก็จะไปข้างข้างแต่มันก็ขึ้นข้าง
พี่น้องเอ้ย ส่อนกุ้งไปก้อยกันเด้อพี่น้องเด้อ พอได้กุ้งไปก้อยกินยามเที่ยง ออกมานาก็เลยสิมาส่อนกุ้งจ้าพี่น้อง ออกมาเบิ่งสวนเบิ่งน้ำเบิ่งหยังได้ น้ำไฮ่นากะตะกร้ากันเต็มสู่ไฮ่สู่คัน มาเบิ่งข้าวพอกข้าวโพดเครื่องปลูก
สบายดีจ้า
น้ำเย็น <laughs> เย็นแท้ๆ พี่น้อง
ว้าย
น้ำจนล้นหนอง แต่พากันส่อนกุ้งเสย
จักสิถืกบ่ถืก
แม่น เด็กน้อยบ่กวนถืกอยู่หรอกมั้ง
ยังโอ้ยเข้าตะพังอยู่
โอ้ย เจ้าก็ได้ ว้าย
จีจีโปจี
ยับลงมาติ
แมงข้าวสาร
น่ะ กุ้งอะทุ
แมงข้าวสารน่ะหลายแน่ แน่นอน บ่มีถุงแยงมาใส่แมงข้าวสารไปอ้อมเนาะ แต่แมงข้าวสารมันจับเต็มอยู่น่ะป้า เด็กน้อยก็เล่นน้ำพี่น้อง พ้อน้ำบ่ได้ พี่น้องเอ้ยมาสอนกุ้งนำกันนะจ้า ฝนตกน้ำหลายแฮง ว่าสิน้ำหลากก็บ่หลาก เห็นหลากแต่แถวบ้านนะโม แถวบ้าน คันหลากแถวนี้ก็สิได้ไปเก็บจิหล่อ พี่น้อง จิหล่อหลาย น้ำแตกแก่งอะ จิหล่อหลายบ้านนางนะ เอาไปขุดนะครับ บ่พ้อฮูมันพี่น้องเอ้ย บ่พ้อไขว่ บ่พ้อฮูมันดอก น้ำถมเบิด
น้ำจะ
ต้องไปขวะเอา เอาเสียมจกขวะ ขวะ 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 ที่เรา ชีชิโมจิจิ ได้พาโดดน้ำแบบนั้นนะ ป่ะ
เฮ้ย
เอ
ย่างออกไปแล้ว
ว้าย
มันน้ำหลายเฮ้ย
ออกไปแล้ว
น้ำหลายก็พากันสอดไปแล้ว เออ อยากกินกุ้ง
ตื้นอยู่
ไปย่างเอาไว้นี่ก่อน
อย่าออกนอก ยับเข้ามา
ย่างไว้มันดึงแยงมันหนักเนาะ
ยับเข้ามา ยับเข้ามา
มันแดดเอาเสื้อผ้าเอา
โดดอยู่ โดดอยู่ โดด เออ
บ่ได้ยอมแสะแกะโป่ง
เด็กน้อยเล่นน้ำบ่ได้ถ่ายพี่น้อง บอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเปื่อยเล่นกัน กระโดดต่ำๆ อยู่นี่ ไป
ก็ทางเถอะ
นี่ภาษา
มีแต่แมงข้าวสารมีอยู่กุ้ง
มันจะมีคือกันเอาขึ้น
แมงข้าวสารพี่น้องว่าลูก กุ้งจักโตจักใดบ่จ้า
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน มันจะไปนะ
เอาได้อยู่บ่แมงข้าวสารนะ อ่อมแซ่บๆ นะพี่น้อง แมงข้าวสารนะ มันหอมคล้ายๆ กับแมงไอ้ตับเต่าอะ กลิ่นคล้ายๆ กลิ่นแมงตับเต่า ป๊าด แมงข้าวสารหลายๆ พี่น้อง ว้าย กุ้งกะหลาย เอ้ย สวยอยู่นี่พี่น้อง โอ้ กุ้งงามอีหลี แมงข้าวสารนะ ฮุบผึกฮุบผึก แล้วมันสิอยู่อยู่บ่
กุ้งตัวใหญ่
กุ้งก็คู่แตก
เอาเนี่ยไป
มันก็บินออกคือเก่าสิ
ยังบ่ปิดติ
กุ้งอะหลายหลายพี่น้อง กุ้งหลายอยู่ แมงข้าวสารก็หลายแฮงหลายแท้หลายว่า
อาบน้ำ
ไปหาถุงยางใส่แมงข้าวสารเลยนะ
โดด
ก็ยังเป็นกบแห้งถึง
แยงแยงแปลง
นี่พี่น้องกุ้งนะ
โดดเก่งนะ โดดนี่เลยติด หนาวมาก เอาไปโดดนะคะ
ออกมานาเลยมาสอนเอากุ้งไปก้อยพี่น้องสอนแล้วก็พากันเมื่อ ปัดออกมาเบิ่งหน้าเสือเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าว่าฝนมันตก3 มื้อ 3 คืน น้ำสระก็จะล้นพี่น้องเอ้ย
ไปนะแม่เขาไปอะไรนะจุ่มเสื้อผ้ามันหนาวนะ
มันหนาวแล้วพากันไปอยู่เถียงไปไว้พอแล้วไปใส่เสื้ออยู่เถียงมาไปเร็วๆ
แล้วก็ แม่ แม่แม่แล้วเขาก็ขึ้นรถ ช้อนจักบาท บาทนี่
อีหยังล่ะ
ไม่พี่จ้า ไม่ได้
บ่หนาวบ่
แล้วกูหาเกิดเห็นเด้อ
ที่พี่น้องเห็นเป็นสลามน่ะเป็นไม้งาไม้ไผ่นะฮะเอาลงเองพี่น้องเพราะว่า ยามเราบ่อยู่แล้วคนมา เห็ดซัมมปิให้เอาสลามลงพี่น้อง เสียชีมอชีจี ไปใส่เสื้อผ้าไว้ หนาวนะ พอแล้ว บรรยากาศดี ดีดีแท้ดีว่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนอนเว้นจ้ะ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องออกมาให้ออกมาหน้า เก็บข้าวโพดมาต้มมาหน้าก็ได้ของกินหลายอย่างพี่น้องเอ้ยแตงข้าวโพดบักถั่ว แล้วก็สิได้กุ้ง ไปก้อยกุ้งกินกับผักสวนครัวแหละบักถั่วบักแตงพี่น้องเก็บใหม่ๆเก็บสดๆข้าวโพดนำเชียร์ชิมสองผัวเมียเพิ่นกำลังสอนอยู่จ้า ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเมื่อกี้นั่นเศร้าไปแล้วรอบนึงก็มาอีกแล้ว พายุซ้อวันที่26บ่คือเพิ่นว่าบ่พี่น้อง
ไปนะแม่ใส่เสื้อผ้านะ
26ไปใส่ก็บ่ได้แฉะเบิด ไปเวียกไปงานก็บ่ได้เอ้ยมันเปื้อนบ่แม่นว่า หนทางบ่ดีแบบว่าหนทางเป็นหนทางขี้ตมนะพี่น้องหนทางดินแดงพอ ฝนตกจักหน่อยแล้วรถเที่ยวหลายได้ก็ไปบ่ได้ละจ้ารถ มอเตอร์ไซค์นี่บ่สามารถวิ่งได้เลยจ้า มันเละ เสียสิปอแต่แถวบ้านพอลล่าโอเคอยู่ถ้าไป บ้านโซนอำมาลาเนี่ยก็โอ้ยหมุนอีปุย
แม่มันจะเด้อนั่งกระปุก
ไปใส่เสื้อผ้านะแม่ลูก
ไป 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 ไปเที่ยวไปใส่เสื้อผ้าไป พอแล้ว มันหนาวแล้วนี่นะ
ในกระสอบนะ
ฝนตกเลยนะ สิเล็ด เล็ด
ในเทิงเถียงนั่นเสื้อผ้านะ
ชีชีมอชี ออกมานาก็ออกมากับครอบครัวเลยพี่น้องเอ้ย มันทรมาน <laughs> แม่บอกให้ไปใส่เสื้อผ้าไป มันหนาว
แม่เจ้าสิบ่สบายนะไป
มันสิมานั่งตากฝนอยู่บ่
ไปไว้ลูกไปใส่นะเอื้อยนะไว้
ไปไป
หาผ้าแพรก็มีนะฮะ ไปลูกไปเช็ดกระโตไป ไว้
สั่นเด้อผ้าแพรเด้อ
นี่ ผ้าแพรนะสั่นเด้อ ขี้เข็บแมงงอดเด้อ
ในกุ้งกะละไหมฮะ เป็นระดับเนี่ย ตกง่ายเลย
สีสีมอสี สอน 2 บาทก็พอก้อยแหละพี่น้อง เอ้ย บ่ต้องสอนหลายดอก
โอ้ย กระปูหลาย
พอกุ้งครับมาปล่อยไว้ ยามต้อนยามลีแหละมาปล่อยไว้
เอาแล้วกระปู เอาไว้ใส่ลาบเทา มีทางไว้เหรอ มีเท้าก็แล้ว
เอีย ใช่ไหมล่ะว่าจะไปเอาเท้า ไปลูกไปใส่เสื้อผ้าไปไป
บัดนี้ก็พอ
โอ้ย อีปูน้อย ไปใส่ตำบักหุ่ง
เอาถุงยางผมมาใส่
ได้ถุงยางมันไหม
เด้
กระปูเอา
สีสีพอเสียงเสียงเสียงมังจ้า ชอบเอ้ย สั่นสิหลาย
กระปูไปได้เลย
เอาอีปูไปใส่ตำบักหุ่ง
อีปูดอง
กินอีหยังเสอะป้า แมงข้าวสาร โพดโพ กินชุนเลยอะแมงข้าวสารความมันหลาย
แกะแกะ
เปิดแฮงกันไปได้พี่น้อง แมงข้าวสารไป ป้า แมงข้าวสารพี่น้อง
กินนัวมาพี่ไปละ
เสร็จแล้วก็มาดูกุ้งพี่น้อง จับอันนี้แล้ว จับแมงข้าวสารแล้วมาเบิ่งกุ้ง หลายขนาดพี่น้อง
2 บาทพอกิน
2 บาทก็พอก้อยแล้ว เพราะว่า นี่พี่น้อง กุ้งแบบว่าเป็นกุ้งที่เฮาไอ้ ยามต้อนยามลีแล้วก็มาเทไว้ มันเลยแผ่พันธุ์ หลายแท้หลายว่า สอน 2 บาทก็พอก้อยแหละจ้า
ใหญ่ๆ นี่พอขายไปแล้ว
ฟ้ายังหลายอยู่ กระสาบินบุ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 น
จะสุดทุบออกไปเลยเด้
เมื่อยเลือกบ่ เอาแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยปล่อยคืน มันเป็นกุ้งฝอยอยู่แล้ว มันก็ต้องตัวน้อยอยู่แล้วแหละ กุ้งน้ำอันนี้ กุ้งไฮ่กุ้งนา กุ้งห้วย กุ้งฮ่อง ก็ตัวน้อยจั่งซี้แหละ
ถ้าใหญ่ได้อยู่ถ้วยหนึ่ง บาทเดียว
ใหญ่คือกุ้งของก็สิได้หลายอยู่ดอก เลี้ยงงัวมันบ่มีบ่อนป่าเลี้ยงคือแต่ก่อนแล้วเนาะ กำลังเลือกกุ้งอยู่จ้าพี่น้องจ้า เลี้ยงแถวนี้ติงัวนะ ใจเรางัวหลายเนาะ ผู้บ่าวเล็กไปเลี้ยงงัวบ่ คือดุแท้
ฝนตกบ่ได้อยู่เนาะ
เออ คือดุแท้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่สามแม่ลูก บรรยากาศเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง พี่น้อง สอน 2 บาทก็พออยู่พอกินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอก้อยแล้วก็สิพากันเมือแล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมือบ้าน เพราะว่าได้ของอยู่ของกิน ได้ผักได้หญ้าแล้วพี่น้อง สัตว์ก็ขอฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้จ้า ขอให้สุขคนสุขภาพแข็งแรงนะจ้า ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 นะจ้า ขอบคุณสู่คู่สู่คนเด้อที่ให้กำลังใจ ครอบครัวสุขสันต์หรรษา ขอบคุณสู่คู่สู่คนที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้นางด้วยนะจ้าพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้นางได้ทำคลิปต่อๆ ไปจ้า คลิปก็บ่ได้ไปถ่ายไกล ถ่ายไกล ถ่ายชีวิตครอบครัวของตัวเองแหละพี่น้อง ครอบครัวสุขสันต์หรรษาและชีวิตชาวนาชนบทพี่น้องเอ๋ย จะได้กา ก็ฝากบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้า สบายดีจ้า